สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ร้อยหกกูรูทอล์กนะคะกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ฟังคะเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการ แล้วก็วันนี้นะคะสุดยอดกูรูของเราค่ะ ซี อี โอ บริษัท อี อาร์ เอ Holding ประเทศไทยจำกัด พี่วรเดชศิวะเตชานนท์นะคะสวัสดีค่ะพี่วรเดชค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
ค่ะ ใครที่เห็นป้ายนะคะขายบ้าน อี อาร์ เอ ที่ไหนให้รู้เลยนี่แหละค่ะ ทีมงานพี่วรเดชทั้งนั้นแต่ว่าตอนนี้เหมือนบรรยากาศจะจะเริ่มดีขึ้นไหมพี่วรเดชคะ
ครับ ครับ ดีขึ้น
เนาะ
คึกคักขึ้น
อืม
เอ่อ <chuckles> คึกคักขึ้นในทุกๆมิติ
รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อื
รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์
ม
รวมการซื้อขาย
ค่ะค่ะ
นะครับ การซื้อขายการเช่า รวมถึงการมาเข้ามาหาพื้นที่ค้าขายอาคาร
ค่ะ
มีตอนนี้ดีดีมาก
เนี่ยมีคุณผู้ฟัง
เข้ามาตลอด
เหรอครับมีคุณผู้ฟังเขาฝากมาบอกว่าถ้าพี่วรเดชมาเนี่ย
ครับ
ถามให้หน่อย สองสาม เรื่องเขาบอกได้เดี๋ยวจัดให้
ครับ
เขาบอกว่าขายบ้านยังไงให้ได้ราคาพี่ตอนนี้อยากขาย <laughs> อันนี้ประการที่หนึ่งนะคุณผู้ฟังที่เคารพใครกำลังอยากขายบ้านขายคอนโดเดี๋ยวตั้งใจฟังอันนี้อันดับหนึ่งการอันดับสองนะคะว่าเอาละอยากจะซื้ออ่า
ครับ ครับ อืม
อยากจะซื้อนะให้ได้ราคาไม่แพงแล้วก็จะดูว่าเราจะไหวหรือเหมาะ
ครับ
กับบ้านแบบ
แบบไหนหลังไหนตรงไหนครับ
แบบไหนยังไงอ่าเอาขายก่อนพี่
ครับ
เพราะคนอยากขายก็เยอะ
เยอะ เยอะ
<laughs> ขายไงให้ได้ราคาดีๆอ่ะพี่
เยอะ <chuckles>
ทำยังไง
คุณคิดง่ายๆเลยนะ ทุกคนทำได้หมด
อ่า ค่ะ
นะครับ สมมุติตัวคุณเองเป็นคนซื้อ
อืม
ถ้าคุณเห็นบ้านของคุณเนี่ย ราคาเนี้ย อย่าลำเอียงนะ เอาตรงๆคุณจะซื้อหรือไม่
เดี๋ยวสอน
<chuckles> สมมุติตัวเองก่อน คุณปุ๊กมีบ้านหลังหนึ่งอยากขาย
อือฮึ
ห้า ล้าน โอเคนะฮะ
อือฮึอือฮึ
แน่นอนที่สุดก็ต้องบอกว่าก็ต้องจัดให้เป็นระเบียบทำความสะอาดสนามต้องตัดหญ้าหน่อยใช่ไหมฮะ
อืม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 
ไอ้โรงรถก็เก็บบางบ้านเนี่ยโอ้โหโรงรถมันจะกับอะไรก็ไม่รู้อ่ะมีทั้งบางทีน้ำมันเครื่องรั่วอย่างเงี้ยก็มี
อืม
ถ้าคุณเป็นคนซื้อสมมุติตัวเองหน่อย ถอยออกไปนอกบ้าน แล้วเดินเข้ามาในบ้านตัวเอง ซื้อไหม
โอ้โหคุณผู้ฟังที่เคารพ
เอาง่ายๆก่อนนะคุณปุ๊กบ้านหลังหนึ่ง ตรงสุขาภิบาลสาม
ค่ะ
ต้องการขาย สามสิบ ล้าน โอเคนะ
สุขาภิบาลสาม
สุขาภิบาลสาม
สงสัยได้ที่ดินหลายไร่
นะ ก็พอสมควร
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ ก็มีส่วนหนึ่งเป็นสำนักงานด้วย
อ๋อ
นะฮะ ต้องการขาย สามสิบ ล้าน เขาบอกว่าเขาติดหนี้แบงก์อยู่ก้อนหนึ่ง
ค่ะ
เขาติดหนี้แบงก์อยู่ก้อนหนึ่งประมาณ ยี่สิบ ล้านนิดๆ เขาต้องการเหลือ
อือฮึ
สิบ ล้าน
แล้วแล้วเราต้องรับ
ถูกไหมคุณปุ๊ก อันนั้นคือข้อหนึ่งนะ
อ๋อค่ะค่ะ
เสร็จปุ๊บ เขาต้องการเหลือ สิบ ล้าน เขาไม่รู้อะยังไงก็ตามไปเคลียร์แบงก์ให้เขาแล้วให้เขา สิบ ล้าน เขาก็ยอม คุณปุ๊กครับ
เราเป็นญาติเขาเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ ผม
<laughs> เราต้องรับผิดชอบ
ผมก็นึกในใจเอ๊ะ ผมต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ผม ตัวแทนผมต้องรับผิดชอบหรือเปล่า
<laughs> ตัวแทน
คืออย่างหนึ่งก็คือ วันนั้นน่ะคดีถึงที่สุดแล้ว
โอ้ ก็มีทางเลือกด้วยเหรอ?
ไม่มีทางเลือกคุณปุ๊ก เหลือสองล้านก็ต้องเอา
เออ เพราะไม่งั้นเขาถูกยึดไม่ใช่เหรอพี่?
เพราะ ก็ยึดแล้วก็เดี๋ยวก็มีหมายมาบังคับคดีแล้วก็เมื่อไหร่ก็อยู่ได้
เออ
ก็อยู่ไปเถอะ
อืม
ยามใดที่เขายังไม่ขาย
เออ
วันไหนเขาขายเดี๋ยวเขาก็มาไล่
อา ใช่ๆ
เนี่ย
อา เจ้าของใหม่มา
นี่คือวิธีคิดอย่างหนึ่งที่เรียกว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้น
อื
และเคสอย่างเงี้ยมีอัพไปถึงสองร้อยล้านนะคุณปุ๊กที่เราเจอ
ม ถ้าเป็นเช่นนั้นปุ๊กถามต่อ ไหน ๆ เราคุยกับสุดยอดกูรูนะคะคุณผู้ฟัง
ครับ
ถ้าใครมีหนี้อยู่กับแบงก์แล้วอยากจะขายบ้าน โดยในความรู้สึกเนี่ย ถ้าปุ๊กสวมวิญญาณฝั่งเจ้าของบ้านนะ
ครับ
ก็อยากมีเงินเหลือจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ขายบ้านแล้วหมดตัว
ใช่
เรา เราควรจะ เราควรจะมีการนำเสนอผู้ซื้อหรือแม้แต่นำเสนอเอเย่นต์อย่าง อี อาร์ เอ อย่างนี้ก็ตามอะนะคะ
ครับ
ยังไงครับพี่มันถึงจะดีสำหรับเรา
ในกรณีจะมีปัญหาเรื่องหนี้ใช่ไหมฮะ
อืม มันมีหนี้แบงก์อะ
ก็จริงๆแล้วก็คือพยายามอย่ามีปัญหา คุณคุณปุ๊ก
อ๋อ
คือเหตุที่มันเกิดเนี่ย มันมาจากหลายๆปัจจัย อย่างน้อยที่สุดพยายามอย่าให้มีเหตุเรื่องนี้ขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้ามันจำเป็นต้องมีเช่นธุรกิจที่ลงทุนแล้วมันเกิดประสบ
อืมขาดทุน
วิบัติจริงๆอ่ะ มันจำเป็นอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีหลายคนวันรุ่งขึ้นมาก็บอกครอบครัวว่าเจ๊งแล้วนะ ล้มละลายก็มี
อืม
ซึ่งซึ่งไม่ผิด
อา
ล้มละลายสามปีเดี๋ยวก็กลับมาใหม่ได้
อืม
อ่าแต่ทรัพย์สินเนี่ย
ค่ะ
พยายามอย่าให้มีปัญหา ถ้ามีปัญหาอย่าเพิกเฉย หมายศาลมาต้องไป แบงค์เรียกมาต้องคุย
อย่ากลัว
อย่ากลัวครับอย่าหนีความจริง
อย่าทำเป็นแบบไม่ได้รับ ไม่รู้ไม่เห็น
อืม
ไม่ได้
บางคนกลัว ก็คือหมายมาก็ไม่รับ
อืม
รับครับ บางคนรับแล้วก็ไม่ไป ไปครับไปคุยกับเขา ไปแสดงเจตนารมณ์ของคุณว่าคุณไม่ได้หนี คุณยังสู้อยู่ แบงค์เขาก็ไม่หินกับคุณนักหรอก
คือมันเจรจากันได้ใช่ไหมพี่
คุยกันได
ต่อ้ให้ผ่านกระบวนการคือหลังบังคับคดีแล้วปุ๊ก
คุยได้หมด
ปุ๊กเคยได้ยินข่าวว่าเขาก็ยังมาตกลงลดหนี้กันยังได้อีกจริงไหมพี่
ใช่ครับ ใช่
จริงอืม
ลดหนี้ได้อีก
ค่ะ
นะครับ อย่าให้เกิดปัญหาตั้งแต่แรก สอง ถ้าเกิดปัญหาแล้วอย่าหนีปัญหา
ค่ะ
สาม ถ้าไม่หนีปัญหาแล้วหาวิธีแก้
อืม
แบงก์น่ะ อย่างน้อยที่สุดคุณไม่ต้องจ่ายต้นคุณจ่ายดอกก็ได้
ผ่อนไปก่อน อา
จ่ายดอกไปก็ได้หรือคุณขอเขาลดกรณีพิเศษก็ได้
ค่ะ อืม ๆ
เขายินดีครับ แบงก์เขาก็มีมโนธรรมของเขานะ ที่เขาจะยินดีที่เขาก็ไม่ได้อยากยึดเพราะเขายึดเยอะเหลือเกินแล้วตอนนี้
แอบถามนิดหนึ่งนะคะอย่างบางคนเนี่ยค่ะ
ครับ
พี่ พี่วรเดช บางคนคิดว่า
ครับ
โอ๊ย เขาก็ต้องอยากได้ที่เราสิ เพราะว่าที่อะได้ไปอะมันมีแต่ราคาขึ้น ขึ้น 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 ไม่ใช่เหรอ มันก็เป็นกำไรของธนาคารไม่ใช่เหรอ ถ้าระหว่างเอา เอาเงินจากเรากับเอาที่เราอะ เขาต้องอยากได้ที่สิ อ่ะ อันนี้ปุ๊กไม่รู้นะ
ครับครับเป็นไปได้
ใครที่มีความคิดทำนองนี้อะมัน
เป็นไปได้
เหรอ
มันก็เป็นไปได้ทุกประเด็น
อ๋อ
เป็นไปได้ทุกประเด็นแหละแต่ตราบใดตราบใดที่ท่านแสดงเจตนารมณ์ในการที่จะพูดคุยกับเขา
ค่ะ
เขาไปต้องต้องไม่กระล่อนนะ
อ่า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 
คือคือให้ผมผมต้องต้องซื่อสัตย์นะ
ต้องซื่อสัตย์จริงใจ
ผมจะเอาที่ตรงนี้แหละ แต่ผมตอนนี้ผมขอผ่อนแบบนี้ได้ไหม
ค่ะ
อนุมัติไม่อนุมัติก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ขณะเดียวกันคุณก็ต้องหันไปดูสถาบันการเงินอื่นด้วย
อ๋อ
ระดับรองรองลงมาบางครั้งถ้าเขาคิดดอกเบี้ยแพงกว่า แต่คุณสามารถปิดบัญชีด้านนี้ได้ แล้วคุณไปขยายระยะเวลาหนี้ได้
อือฮึอือฮึ
รีไฟแนนซ์ก็ได้
นี่ให้หายใจคล่องให้ให้มีโอกาสเวลาขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็มีโอกาส แต่อย่าไปขายฝาก
โอ้โห ขายฝากไม่ได้ใช่ไหมคะ
อันนั้นอันตรายที่สุด หลายคนสุดท้ายก็คือไปขายฝากเอาเงินมาปิดไว้ แล้วไปโดนหนักเข้าไปอีก
หาเงินไม่ทันใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
อย่าขายฝากเลยขายฝากนี่มีมีปัญหาเยอะเลย
อย่า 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 ครับประตูสุดท้ายจริงๆอันนั้น แต่ว่าอย่าพยายามหนี อย่าหนีปัญหา
พี่
ครับ
พี่พี่วรเดชครับกรณีถ้าเกิดบ้านเราถูกบังคับคดีแล้ว เรายังติดต่อเอเจนซี่ไม่ว่าจะเป็น อี อาร์ เอ หรือที่อื่นก็ตามให้ขายบ้านได้นี่เขาทำกันไหม
ทำครับ ทำ
ทำได้ใช่ไหม
ทำ
กรมบังคับคดีไม่ว่าธนาคารไม่ว่าเราเหรอ
ไม่ว่าหรอกเมื่อไหร่คุณยังมีสิทธิ์ ถ้าคุณสามารถเคลียร์ได้คุณไปเคลียร์ได้ครับ
นี่คือในลักษณะของคนที่เดือดร้อนนะต้องการขายบ้านด้วยเหตุผลต่างๆ
ครับ
เราก็ยกตัวอย่างให้เห็นเลยนะถามพี่วรเดชนะนะว่าณตอนนี้เนี่ยคือคนก็ยังอยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะมันคือหนึ่งในความฝันในชีวิตนะคุณผู้ฟังจะให้เราอยู่คือบ้านต้องมาบ้านต้องมีอ่ะของมันต้องมีนะคราวนี้เราพร้อมจะมีเมื่อไหร่หรือเรามีได้หรือยังเนี่ยดูยังไงอ่ะพี่ในฐานะพี่เป็น
ครับ อืม ครับ
มืออาชีพเป็นกูรูด้านนี้
จริงๆผมอยากให้เป็นอย่างนี้นะ
อ่ะ
คุณปุ๊กเคยคิดไหมเราซื้อรถเนี่ย สมมติซื้อ บี เอ็ม สักคันหนึ่งห้าล้านเนี่ย
อ่ะ
เราผ่อนสี่ปีจบ
อืม
ใช่ไหม
เขาบังคับเราผ่อน <chuckles> เขาเขาบอกมาเลยว่าเดือนหนึ่งต้องกี่หมื่นอะไรเงี้ย
เดี๋ยว ผม ผมผมคิดนะ
อ่าอ่า
คือสมมติเราซื้อห้าล้านเนี่ย แล้วสี่ปีเราผ่อนจบ ทำไมบ้านผมต้องผ่อนตั้งยี่สิบห้าปี
เออ
ทำไมอ่ะ
เออใช่พี่พูดถูก
ถูกไหมบางทีผมนั่งนึก
ทำไมบ้านผ่อนนานกว่ารถอ่ะ
สาห้าเท่า ห้าห้ายี่ห้า
ทำไม พี่ต้องบอกปุ๊บพี่อยู่ในวงการนี้พี่เขาคิดยังไงต้องถาม
ผมผม ผม มัน มัน
ธนาคารเขาคิดยังไงของเขา
ไม่ผมบอกคือคือเขาต้องมีวิธีคิดของเขาอะนะ
เออ
แต่ว่าเขาบอกว่ารถเนี่ยไอ้ depreciation มันค่าเสื่อมมันสูงปล่อยผ่อนนานไม่ได้
อ๋อ เออใช่
แต่ว่าทุกวันนี้คุณก็ให้แปดปีแล้ว
อืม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 ก็มีก็มีก็มีค่ะถ้าเราจะซื้อบ้านเราต้องผ่อนนานไหมพี่หรือไม่ควร
เจ็ดแปดปีเหมือนกันถูกไหมฮะ คือคืออย่างแรกเนี่ย โดยแพ็กเกจของเอาเอาโครงการใหม่ก่อน
อ่าอ่าฮะ
เขาจัดไว้ให้ชัดเจน
เราก็ว่าตามเขา
เราว่าตามเขานะครับ ว่าตามเขาไปเลยว่า ดอกเบี้ยพิเศษสามปีแรก
อือฮึ
หลังจากนั้นมาถ้ามีที่อื่นดีกว่าจะรีไฟแนนซ์ก็ว่าไป หรือจะผ่อนไปเรื่อยๆก็ตามใจ
พี่วรเดชปุ๊กถามนิดหนึ่งมีมีคนเคยพูดให้ปุ๊กฟังว่าถ้าคุณจะซื้อบ้านน่ะคุณต้องแบบมีเงินเก็บเท่านั้นเท่านี้หรือคุณต้องแบบวางดาวสูงๆนะอะไรพวกนี้ค่ะแต่ปุ๊กไม่รู้ว่าอะไรคือคือคือสิ่งที่น่าจะดีอะค่ะพี่
ครับ มีเงินเก็บควรจะต้องมี
สักแค่ไหนอะพี่
ควรจะต้องมีอย่างน้อยอย่างน้อยๆไม่ใช่ครับเอ่อคุณต้องมีอย่างน้อยๆคุณต้องมีเงินเก็บโดยที่คุณอยู่ได้สองปีไม่ลำบาก
สิบเปอร์เซ็นต์ของบ้านเหรอหรือว่าไง
เอางี้ก่อน อย่าเพิ่งไปเอาบ้านมาเป็นเป็นมูลค่านะ
อ่าฮะอ่าฮะ
สมมติคุณมีคุณต้องมีเงินออมระดับหนึ่งก่อนที่จะไปซื้อเนี่ย แต่นั่นเป็นคีย์ไหมอันนั้นคือในยุคเก่า
อ่ะ
ระดับหนึ่ง แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยผมอยากให้มองว่าซื้อบ้านเนี่ยอย่าซื้อให้เกินตัว
ค่ะ
นี่คือคีย์ของคนซื้อบ้านก่อน
คำว่าเกินตัวนี่วัดยังไงคะ
ไม่ต้องหรูหรามากมาย ไม่ต้องใหญ่โตนัก
อ่า
เอาที่เรียกว่าพอเหมาะกับฐานะตัวเอง
อืมอืม
เพราะว่าบ้านเนี่ยให้ตรงกับความต้องการ ไม่ต้องแล้วพอถึงเวลาเปลี่ยนขายซื้อใหม่ได้
อืม
ผมแนะนำอย่างนี้ส่วนใหญ่
ค่ะ
ซื้อพออยู่
ซื้อพออยู่
ก่อน อยู่ไปห้าปี
ค่ะ
มีครอบครัวลูกโต ลูกมีเพิ่มขึ้น หรือย้ายลูกต้องไปโรงเรียน ค่อยนึกถึงตอนขยับขยายไปซื้อใหญ่ขึ้น
แสดงว่าไม่ใช่พอคุณซื้อบ้านคุณไม่ต้องเผื่อเลยว่าโอ้ยฉันจะมีลูกสามคนต้องมีห้องนอนอย่างน้อยห้าห้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง จ้า
ลูกสามชั้นหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ ผมมักจะสอนเวลาผมสอนฮะผมจะบอกว่าดูนะ ซื้อบ้านหลังหนึ่งไม่ใช่อยู่ทั้งชีวิต โอเคนะครับ
ค่ะ
ห้าปีเมื่อผ่อนไปแล้ว ซึ่งจะช่วง สามถึงห้า ปีเขาให้รีไฟแนนซ์ได้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ถึงตรงนั้นน่ะถ้ายังอยู่ตรงนั้นแล้วตรงความต้องการของการดำเนินชีวิต
ค่ะ
อยู่ต่อไป
อา
แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องขยับขยายขายแล้วดาวซื้อใหม่
จริงเพราะว่าเราเราใช้ประโยชน์แตกต่างกันในช่วง
ชีวิตของเรา
ช่วงอาชีวิตอาช่วงชีวิตของเรา
ครับ เนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็คือให้ดูคนซื้อนะหนึ่งดูกระเป๋าด้วยสองดูความจำเป็น
ใช่ใช่ๆ ค่ะ
อย่าเผื่อนัก อย่าไปคิดมาก อย่าไปหรูหรานัก เอาพอเหมาะพอเหมาะแล้วสบาย ขอให้มองว่าเอา basic need ของเราก่อน แล้วขยับใช่
สิ่งที่จำเป็นต้องใช้อื
จะแยกตรงนี้ให้ออกฮะ
ม
อันไหนต้องมี
ค่ะ
อันไหนควรมี ส่วนใหญ่แล้วมันมันเฟอะฟะกันหมดอะผมว่าพูดไม่ออกบางทีผมก็ต้องยิ้มอะ
ก็เลยเป็นปัญหาทำให้ถูกยึดบ้านทีหลังเหรอพี่
แล้วตอนหลังมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้
ผ่อนไม่ไหว
เพราะว่าหลาย ๆ อย่าง แล้วตอนนี้ดอกเบี้ยขึ้นใช่ไหม
อาๆ ค่ะ
ดอกเบี้ยกำลังจะขึ้น ดอกเบี้ยนโยบายขึ้นเดี๋ยวแบงก์ก็ขึ้น
ใช่ๆขึ้นแน่นอนดอกเบี้ย
ฮะแต่ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเงินกู้มันขึ้นเยอะกว่าเงินฝากก็เป็นอย่างนี้ตลอด <laughs> ซึ่งซึ่งซึ่งมันก็ทำให้ปัญหาในการผ่อนต่าง
ค่ะ
ๆ เนี่ย
อืม
เพราะเวลาทุกวันนี้เวลาผ่อนมันมีดอกเบี้ยกับเงินต้น
ค่ะ ๆ
เมื่อดอกเบี้ยขึ้นเงินต้นมันก็จะลดลงถ้าวงเงินผ่อนเท่าเดิม
อา
ใช่ไหมครับมันก็ทำให้ระยะเวลามันก็
ค่ะ
เนิ่นนานออกไปอีก
มันมีอีกประเด็นหนึ่งพี่วรเดชที่น่าสนใจ
อืม ครับ
คือบางคนเขาจะบอกว่า เนี่ยพอนึกย้อนหลังแล้วเสียดายค่าเช่า ค่าเช่านะเอามาเป็นค่าผ่อนบ้านได้เลย พี่จะบอกให้ ฉะนั้นซื้อบ้านน่ะ เอาไปเถอะ สูงหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะคิดว่าเป็นค่าผ่อนแล้วกัน มีคนเคยบอกพวกอย่างนี้ด้วย อันนี้จริงไหม มันควรคิดอย่างนั้นไหม
มันมันเป็นความเป็นความคิดที่ถูกนะคุณปุ๊ก
อ๋อเหรอ
ให้ผมเคยเล่าคุณปุ๊กฟังไหม
ค่ะ
ผมไปอยู่อเมริกาสิบกว่าปี
ค่ะ
ผมเช่าตลอด แต่เพื่อนผมน่ะ
อ๋อ ค่ะ
เขาไปถึงอยู่ได้สักสองสามปี
ค่ะ
รูเมทผม
อาๆอ๋อ
เขาไปซื้อ ตอนกลับมาเขาขายมีเงินก้อนกลับมา ผมกลับมาไม่มีอะไรเลย เพราะค่าเช่าจ่ายทุกเดือนทิ้ง
งั้นซื้อเลยดีกว่าใช่ไหมคะ
ซื้อเลยครับ อย่างคนต่างจังหวัดส่วนใหญ่ที่มาเรียนกรุงเทพ ที่มาเรียนเนี่ยโรงเรียนในเมืองเนี่ย
ค่ะ อา
เขาก็มาเช่าคอนโดแถวนั้นหมด
อา
มันเป็นมันเป็น supply demand ที่มันระดับรองลงมาจากการซื้อขายเพื่ออยู่อาศัยจริง
อือฮึ ๆ
ก็มีนักลงทุนอะไรก็ตามแต่
โอ้โฮ ทุกอย่างมันจะมีเหตุมีผลข่องการตัดสินใจ
ใช ใช่ครับ
ในการจะซื้อบ้านซื้อออฟฟิศนะคะหรือการขายก็ตาม
มันมีมันมี ใช่
นี่ แต่เหตุผลดีๆเหล่านี้นะคะ เราไม่ต้องไปเป็นคนขายคนซื้อ เราแค่นั่งฟังพี่วรเดชเราได้แล้วนะคะ
<laughs>
และถ้าเกิดวันไหนเราตัดสินใจ
ครับก็อีกเรื่องหนึ่ง
นะ จะเป็นคนขายคนซื้อ นะ อีอาร์
ใช่
เอ เลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยได้เลยครับ
วันนี้เราต้องขอบคุณสุดยอดกูรูของเรานะฮะ พี่วรเดช ศิวเตชานนท์นะฮะ ซี อี โอ ของบริษัท อี อาร์ เอ Holding ประเทศไทยจำกัด ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับคุณปุ๊กครับ